เบนซ์ในฝันจะไม่ได้อยู่แค่ในฝันอีกต่อไปค่ะ กับเจ้า Mercedes-Benz เอ สองร้อย คันนี้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะคะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด วัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนาะผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น ตอนออกมาใหม่ๆราคาเหยียบๆสองล้าน ตอนนี้เหลือแค่เพียงหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ คันนี้มี cashback ให้ลูกค้าด้วย มาดูฟังก์ชันโดยรวมทั่วไปก่อนดีกว่า ตัวนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี นะคะ เอ เอ็ม จี สังเกตได้จากตรงไหนบ้าง ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ห้า ก้านนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุดนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เปิดเข้ามานะคะในส่วนของคนขับ ลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้นะ นี่ กดเปิดตรงนี้นะคะอ่าตัวนี้ก็จะแบบเปิดขึ้นนะคะอ่าเข้ามาข้างในรถ มาดูในส่วนของห้องโดยสารฝั่งคนขับก่อน ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าหน้าปัดหน้าจอดูอลังการมากๆ ตัดภาพสมัยก่อนที่เบนซ์ดูเชยดูแก่ไปได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยก้านตัดแบบ เอ เอ็ม จี เดินตะเข็บด้ายแดงนะ นี่ด้านข้างก็เป็นแบบด้ายแดงเหมือนกันค่ะ ลักษณะผ้านะคะจะเป็นพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นผ้าสักหลาดนะนี่นะคะ มันจะเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นลายสักหลาดนะคะนี่ นะอันนี้คือในส่วนของคนขับ ในส่วนของคนขับเนี่ยสามารถเมมที่นั่งได้ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ล็อกรถอยู่ตรงนี้นะคะ พับกระจกนะคะ และกระจกของคนนั่งด้านหลัง แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวเปิดฝาท้าย ซึ่งสามารถดึง ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเปิดที่ตัวกุญแจก็ได้นะคะ เปิดฝาท้าย มันก็จะเปิดแบบนี้นะคะ นิดนึง แล้วเราก็แบบเปิดดูข้างหลัง นี่นะคะ ข้างหลัง เก็บสัมภาระได้มีช่องเปิดนะคะ ตรงกลางได้นะคะ อย่างนี้ ด้านล่างมีอะไรบ้าง ขออนุญาตเปิดนิดนึง นี่นะคะ ก็เก็บรองเท้าได้อีกนิดหน่อยนะคะ นี่นะ แต่ชุดรถตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะคะอ่ะ อันนี้ส่วนของด้านหลังที่เก็บสัมภาระด้านหลังสุดมาดูในส่วนของคนนั่งด้านหลังบ้างเป็นยังไงอ่ะตัวนี้นะคะ ด้านหลังจะมีแอร์สำหรับเด็กๆนั่งด้านหลังด้วยนะคะ นี่นะ มันเป็นด้วยความที่ว่าเขาเป็นไซส์ของรถเล็กนะคะ เดี๋ยวจะลองไปนั่งในฝั่งของคนนั่งด้านหลังให้ดูนิดนึง ซึ่งตรงนี้นะคะ เบาะด้านด้านหน้าเลื่อนมากับสุด อาจจะ ถ้าเป็นแบบอุ้ยผู้ใหญ่อาจจะติดนิดนึงนะคะ นี่นะ ลักษณะการนั่งด้านหลังนะคะอืมปึ๊บ นี่ตัวนี้นะคะ วางแก้วได้สองจุด ชึบเอาไว้กินชามุก อ่า ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ ชุบ เปิดหยิบของได้เห็นปะ สามารถเปิดและหยิบของจากด้านหลังได้นะคะ ฟึบ อ่า แล้วก็เอาขึ้นแบบนี้เลย อันนี้ในส่วนของที่นั่งของคนนั่งด้านหลัง เราไปดูในส่วนของคนขับกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้ากันค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็ push start ได้เลยนะคะ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ หน้าปัดหน้าจอตรงนี้ขออนุญาตปรับแอร์นิดนึง อ่า นี่นะคะ อากาศหมุนวนในรถนะคะ กดนี้ อ่า แบบนี้ นะ มาดูในส่วนของ หน้าปัดตรงนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของคนขับ หน้าปัดในส่วนของคนขับตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูก่อนนะ ตรงนี้เราสามารถใช้ไอตัว multifunction ที่พวงมาลัยได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็สามารถกดนะคะ กดตรงนี้ รีเซ็ตระยะทางนะคะ ที่เราขับนะ ปรับเลื่อนดูนะคะ เลื่อนพืชขึ้นบนล่างนะ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ การขับขี่เราขับเนี่ย ตัวนี้จะประหยัดน้ำมันไหม อยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ นี่ทุกอย่างเป็นภาษาไทยค่ะ เราสามารถปรับเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะ ตัวนี้ ถ้าเลื่อนจากตรงนี้นะคะ มาทางด้านนี้ เข้าหน้าจอด้านนี้ นี่เหมือนกัน ดูได้ นะคะ คล้ายๆกับเมื่อกี้เลย แต่เราสามารถปรับได้ สามจุด นะ อันนี้จะเป็นแผนที่ เลื่อนลงมา นี่เป็นตัวแบบ G-Force นะคะ และนี่ก็คือรถที่อยู่ด้านหน้านะคะ ดูตรงนี้ได้เลย อ่ะ เลื่อนมาทางด้านนี้อีก ก็เข้าในจุดด้านนี้ นี่นะคะ เลื่อนดู อันนี้เป็นเข็มนาฬิกา นี่อัตราจุดเริ่มต้น รีเซ็ตล่าสุด ข้อมูลการเดินทาง อัตราการสิ้นเปลือง นะคะ วิทยุ เปิดวิทยุได้ไหมอ่ะ กดเปิด เห็นไหมวิทยุก็เปิดขึ้น นะคะ ปรับให้เป็นหน้าจอเข็มไมล์เหมือนเดิม อ่าในส่วนของตรงนี้ และก็ในส่วนของวิทยุด้านข้างนะคะ ตรงนี้เราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วย Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะคะ กดตรงนี้ก็ได้นะ หรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้ข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะ กด Touchpad Touchpad ก็สามารถเลื่อนได้นะคะ ดูวิทยุค่ะ เข้าไป คลิกเข้าไป นี่ก็คือวิทยุนะคะ เร่งเสียงเบาเสียง อ่า อ่า ปรับคลื่น นี่นะคะ แล้วแต่เราชอบ เนี่ยสื่ออย่างอื่นนะคะ นี่ตรงนี้ อ่า ต่อบลูทูธหรือว่า ยู เอส บี ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะสักครู่นะ ขอเลื่อนทุกอันก่อน ระบบนำทางต่างๆ คลิกเข้าไปนะคะ ก็เป็นแผนที่ อ่า ตัวนี้มินไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ มินชอบใช้การต่อ Android Auto แล้วก็เชื่อมกับโทรศัพท์เรามากกว่า แล้วก็เบาะค่ะ ก็จะมีการปรับคอมฟอร์ตนะคะ ที่นั่งจะเคลื่อนเล็กน้อยให้เรารู้สึกผ่อนคลายที่คนหน้าด้านนั่งด้านหน้านะคะ คนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะคะ นี่กดได้นะคะ ปรับเลื่อนได้นะคะ พนักพิง อ่า กดตรงนี้เลย และเบาะรองนั่งระยะเวลา นะคะ สั้นปานกลางสั้น อ่ะ รู้สึกเลย นะคะ อยากให้มานั่งด้วยกันเนี่ย มันจะแบบเลื่อนนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะบีบๆหน่อย แต่ว่าเราเราไม่ได้ไปชิดข้างๆ มันเลยไม่ค่อยรู้สึก เราจะรู้สึกที่เบาะด้านล่างมากกว่านะคะ นี่นะ ไฟเรืองแสงในรถค่ะ ไฟนะคะ เราสามารถเลือกสีเลือกมูดได้ทั้งหมดนะคะ หกสิบสี่ สี ฟึบ เห็นปะ นี่นะ หลากสีนะคะ หรือว่าเลือกตามธีมได้ เห็นไหมไฟก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ตามสีต่างๆนะคะ นี่ อ่า ให้เราเลือก เหลือง เขียว เออ เอาสิ Glacier Blue สีฟ้า อ่า อาจจะเห็นไม่ชัด แต่คือธีมนี่คือเปลี่ยนสีทางรถเลย นี่ color flat color mix เนี่ยจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะยังไม่ดูกลางคืน ต้องดูกลางคืน feel แบบร้านเหล้ามากเลย เอาจริงๆ เออ เหมือนไปเที่ยวอะเหมือนไปเที่ยวอยู่ตลอดเวลา <laughs> นี่นะคะ สีต่างๆ อ่า เอฟเฟกต์ต้อนรับ การต้อนรับต่างๆ สภาพอากาศ เข้าไปดูได้ นี่ เอฟเฟกต์มาตอนไหน ต้อนรับ นะคะ นี่ เอาออกก็คือจะมีไม่มีสีน้ำเงินติด อืม เอานี่เอาออก นะคะเพิ่ม ความสว่าง เลือกความสว่างได้ เอาช่วงไหน ส่องเน้นเฉพาะโซนก็ได้นะ เลือกข้างหน้า ข้างช่องลม ข้างหลัง เห็นปะเห็นไฟตรงนี้ปะ นี่ มันเลือกได้หมดเลยนะคะ เออ มันมีความมีลูกเล่น นะ ตอนนี้ความสว่างเฉพาะโซนนะ หรือว่านี่ เข้ามาดูข้อมูลรถกันบ้าง ตรงนี้เป็นข้อมูลของรถ รถยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันเร่งต่างๆ เครื่องยนต์นะคะ นี่ขึ้นหมดเลยนะ นี่กำลังเครื่องยนต์ แรงบิดเครื่องยนต์ ความดันในท่อ แรงดันไฟแบตเตอรี่นะคะ เขาก็บอกหมดเลย เป็นภาษาไทยด้วย ความสิ้นเปลืองค่ะ อันนี้บอกแบบเรียลไทม์เนาะ หรือว่าคู่มือการใช้งาน ก็แปะเข้าไปดูได้ นะ ตอนนี้อาจจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนิดนึง นี่ การใช้งานด่วน เคล็ดลับต่างๆนะคะ บางทีถ้าเราไม่รู้อ่ะ เราก็สามารถกดที่โทรศัพท์ เอ้ย ไม่ใช่กดที่หน้าจอของรถเพื่อดูได้นะคะ สถานีบริการน้ำมัน การช่วยเหลือเมื่อรถเสียอะไรต่างๆ นะ ส่วนนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนมากจะได้ใช้นี่ค่ะ การตั้งค่าต่างๆ นี่ ระบบช่วยเหลือ การเข้าถึงอย่างรวดเร็ว อี เอส พี คือระบบช่วงล่างของรถนะคะ ระบบ Parktronic นะคะ ระบบ ระบบจอดต่างๆ เซ็นเซอร์รอบคันเนาะ อันนี้ นี่ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ รอบคันหน้าหลัง ระบบช่วยเหลือต่างๆ กล้องและระบบเข้าจอดนะคะ ตรงนี้ควบคุมการจอดจะมีระบบช่วยจอดด้วยแต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะช้านะ ก็ถ้าเกิดว่ารีบๆ หรือว่าพลุกพล่านเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะคะ การตั้งค่าเสียงเตือนค่ะระดับเสียงเตือนต่างๆ เวลาถอยแล้วแบบมันใกล้แล้วเนี่ยมันจะดังประมาณนี้นะอย่างนี้ค่ะ ระดับเสียงนะคะ งานเตือนแบบรอบด้านนะคะ เออถ้ามีตรงไหนก็ให้เตือนมา นี่ลดเสียงขนาดเตือนเสียงดังขึ้น บางทีเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันกระชั้นชิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีระบบต่างๆนะตัวนี้นะคะ ระบบช่วยจอดนะ แล้วก็กล้องมองหลังอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้นะคะมันจะอยู่ด้านหลัง เราสามารถกดตรงนี้ก็ได้ นะคะเราก็ดู เห็นปะ นี่ก็จะเป็นมุมกว้าง ด้านหลังนะกดตรงข้างล่างเนี่ยนะคะอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็จะมีช่วยนะคะระบบช่วยเหลือ ส่วนมากมินชอบดูตรงกล้องนี้มากกว่า เพราะว่ามันเห็นชัด เออ แล้วกล้องมันกล้องมันชัดมากนะคะอ่าตรงนี้ อ่าออกจากตรงนี้นะ นอกจากกล้องตรงนี้นะคะ ระบบกล้องและระบบเข้าจอด แล้วมีระบบช่วยเบรกแบบ Active เวลาที่รถอยู่ด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีการช่วยเบรกให้เราด้วยแบบเร็วแบบปานกลางแบบช้านะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่แบบเร็ว อ่า เดี๋ยวกันนะ ระบบช่วยเหลือตรงนี้ Active แล้วก็นี้ยังไม่จบ ตัวนี้นะคะก็จะมีช่วยเตือนด้วยเวลาที่เราง่วงนอน มันก็จะมีการเตือนขึ้นมาเป็นรูปแก้วกาแฟพวงมาลัยสั่นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราขับรถทางไกลแล้วรู้สึกง่วง หรือว่าถ้าเกิดรถจับได้ว่าแบบเราอะอยู่ในลักษณะที่แบบว่าอีกนิดนึงเราจะหลับในแล้ว ตัวนี้ก็จะช่วยเรานะคะ ก็มี สาม ระบบด้วยกันเนาะ แล้วก็ระบบรถยนต์ค่ะ การ Dynamic Select นะ ก็จะเป็นระบบการขับขี่นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้แบบ Individual Sport แล้วก็ Eco นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยประหยัดน้ำมัน อันนี้ปกติทั่วไปรถก็จะ Standby โหมด Comfort ไม่ให้ แล้วก็ Comfort ค่ะ ก็จะแบบฉุดมาอีกนิดนึงนะคะการจำกัดความเร็วนะคะ อ่านี่นะตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดปิดได้นะ ที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ การปรับที่นั่งอัตโนมัติ ระบบช่วยตอนขึ้นลงมันก็จะผลักขยับออกมาให้อะไรอย่างนี้ นะตัวนี้ นี่นะคะ ข้างล่าง แจ้งเตือนการล็อกรถ พับกระจกอัตโนมัติ ล็อกประตูอัตโนมัติเอาออกก็ได้นะบางทีเราไม่ชอบ ไฟส่องสว่าง ไฟเรืองแสงในรถ ไฟรอบรถ นี่เขาก็จะมีหน้าจอตัวอย่างให้หมดเลยนะคะ หน่วงเวลานะคะ ไฟภายใน ไฟภายนอกนะคะ กี่วินาทีนะคะ ตั้งไว้ได้หมดเลยนะ ระบบต่างๆ รูปแบบและจอนะคะ รูปแบบนะคะ จอทั้งหมดจะมี Sport Classic Progressive แล้วก็ ปรับเรืองแสงภายในรถ อันนี้นี่นี่จะเป็นการปรับเรืองแสง แต่จอจะมีอยู่ สาม รูปแบบ อันนี้เราลองแบบ Progressive เห็นปะ หน้าปัดหน้าจอเปลี่ยนเลยนะคะ หรือว่าสปอร์ต ก็เปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง ส่วนสุดท้ายเป็นแบบคลาสสิก นะก็เป็นสีฟ้าๆแล้วแต่เราชอบเราสามารถปรับ mood ปรับโหมดได้เลยตามที่เราต้องการนะคะนี่ นะตรงนี้คือการตั้งค่านะปิด ปิดระบบก็ได้ก็กดตรงนี้ นะส่วนตรงนี้เป็นแอปพลิเคชันต่างๆแอปพลิเคชันนะคะจะมี Mercedes-Benz มีหรือว่าสมาร์ทโฟนของเราอันนี้มิ้นชอบอย่างหนึ่งก็คือการต่อแบบ Android Auto เปิดตรงนี้นะคะช่องตรงกลางเนาะแล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี Type C นะตรงนี้ มีรูให้เสียบ แล้วก็เสียบตรงนี้ ปึ๊บ เปิดโทรศัพท์ ต่ออัตโนมัติเลยเห็นปะ นี่เราสามารถกำหนดเป้าหมายได้ว่าจะไปที่ไหนนะคะโดยใช้ Google Map แล้วนี่ค่ะ YouTube เห็นปะมันก็จะเปิด YouTube Music ที่เราแบบว่าเลือกไว้ในโทรศัพท์เราเลย นี่ นี่นะนี่เห็นปะหรือว่าการโทรศัพท์ค่ะเราจะโทรหาเบอร์ที่เราตั้ง favorite ไว้นะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ นะตรงนี้ได้เลยเออก็สะดวกขึ้นไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มาแล้วนะคะ รับสายวางสายกดตรงนี้ได้เลยนะข้างบนข้างล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองออกตัวกันดีกว่าตัวนี้ แล้วก็รัดเข็มขัดเนาะ อ่าแล้วก็ใส่เกียร์วิธีการใส่เกียร์เบื้องต้นนะคะขออนุญาตบอกนิดนึงเราต้องเหยียบเบรกให้สุดนะคะแล้วสับเกียร์เกียร์จะอยู่ด้านขวามือกดลงด้านล่างนะตรงนี้เพื่อไปเกียร์ดีนะคะ นี่ อ่า ตรงนี้เนี่ยมิ้นชอบฟังก์ชันอย่างหนึ่งนะที่เวลาเอ่อเราติดไฟเขียวไฟแดงขออนุญาตบอกนิดนึงตรงนี้จะมีฟังก์ชันของ Auto Brake Hold ด้วยนะคะก็คือเราสามารถเนี่ยเห็นปะ เบรกนะคะ กด เบรกไว้แล้วกดอีกทีหนึ่งก็จะขึ้นโฮขึ้นมาแบบนี้ เวลาติดไฟเขียวไฟแดงเนี่ยง่ายมากก็คือนี่โฮไว้แล้วเวลาที่เราจะยกเลิกนะคะก็แค่เหยียบคันเร่งปุ๊บก็ไปแล้ว แบบนี้เลย นะ นี่เครื่องเสียงก็ใช้ได้นะ นี่เร่งเสียงเบาเสียงตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปขับรถตรงนี้ นี่เราอยู่ในโหมดของโหมด C Comfort นะคะ เออก่อนออกไปเมื่อกี้เราเราปรับตรงนี้ให้แล้วเนาะนี่เราจะดูตรงนี้นะเวลาที่รถขวางข้างหน้าเรานะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายมือนะ หมุนคือไฟเลี้ยวเอ้ยปัดน้ำฝนนะคะแต่ดันขึ้นดันลงคือไฟเลี้ยวเดี๋ยวรอสักครู่นึง งานจะไปวนข้างหน้าแล้วกลับมา นี่ นี่นะคะ นี่นะตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนโหมดได้ดันเลย สปอร์ต อ่าความฉุดเพิ่มขึ้น นี่ เห็นปะรอบขึ้นเลย ปังมากอันนี้นะคะ รอบเร่งแบบได้ดังใจเลย อันนี้คือสปอร์ตนะ แต่ถ้าเราอยากขับแบบว่าไม่อยากเร่งนะคะ น้องมิ้น พี่ชอบแบบช้าๆ สบายๆ นี่ค่ะ comfort ค่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้เปลี่ยนดูรถข้างหน้าได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รถอยู่ข้างหน้าเราในระยะ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ ห้าสิบ เมตรค่ะ บอกหมดเลยนะคะ นี่ อ่า มีรถค่ะ ระวังนะคะ อย่างนี้ค่ะ ถ้าใกล้เขามากๆนะคะ มันก็จะมีเป็นไฟขึ้นมานะคะ ให้เราชะลอค่ะ อันนี้ยังอยู่ในระยะที่เราเบรกทันนะคะ แต่ถ้าใกล้กว่านี้ชะลอแล้วก็ช่วยเบรกมาให้เลยนะคะ ตรงนี้ชอบนะ ฟังก์ชันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ Limit Control นะคะ จะเห็นในหน้าจอเขียนว่า Limit สามารถตั้งได้นะ นี่เห็นปะ มินตั้งที่ความเร็วไม่เกินนะคะ หกสิบ มินก็เหยียบไม่ได้ละ เกินกว่านี้มินก็ไม่ไปละนะคะ นี่เซตไว้นะตอนนี้ มันก็จะติดที่ Limit Control เมื่อใดก็ตามที่เราจะ cancel นะคะ กด cancel กดตรงนี้นะ ก็จะปิด มันก็จะขึ้นว่าปิดนะคะ หรือ Cruise Control นะคะ อันนี้มัน Limit เนาะ ปิดก่อน ถ้า Cruise ก็ต้องเซตตรงนี้ นี่ เซตตรงปุ่มนี้เหมือนกันนะคะ หกสิบ นี่ เราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เขาก็ไปเองได้นะคะ สามปุ่มตรงนี้ เมื่อใดก็ตามที่จะปิด ดึงลงมา ปิด เออ แบบนี้เลย ใช้งานง่ายนะคะ ฟังก์ชันไม่ได้ยากอย่างที่คิด อ่า นี่ แบบนี้เลย ส่วนด้านนี้ทำอะไรได้บ้าง เร่งเสียงเบาเสียงวิทยุค่ะ รับสายโทรศัพท์นะคะ กดในปุ่มตรงกลางค่ะ ควบคุมฝั่งนี้โดยเฉพาะนะคะ นี่ อ่า แล้วก็ paddle shift นะคะ paddle shift ที่อยู่ด้านหลังเนี่ย เราสามารถบวกเกียร์ ลดเกียร์ได้ตามใจชอบเลย เกียร์จะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด สปีดนะคะ ดันขึ้นหรือว่าดันลง เขาก็จะมีคำแนะนำ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่อยากใช้ระบบเกียร์ตรงเนี้ย สับค่ะ เกียร์ก็จะกลับมาเป็นแบบออโต้ให้เราเหมือนเดิม ไม่ต้องใช้ paddle shift ได้นะคะ นี่ อันนี้ชอบตรงนี้ว่ะ ชอบ ชอบการที่แบบช่วยเราดูรถด้านหน้า เพราะบางทีกลัวเราชน เราก็กลัวชนท้ายชาวบ้านเนาะ อันนี้ก็จะมีตัวช่วยค่ะ นี่ อ่า ตรงนี้ นี่เห็นปะ เห็นไฟแดงๆนี่ปะ ระวังนะ ใกล้เขาเกินไปแล้วนะ ตัวนี้ค่ะ จะช่วยเตือนเรา ดีเลย เรื่องความปลอดภัยนี้ให้เป็นโนหนึ่ง อ่า เราจะเลี้ยวแล้วนะ นี่ นี่นะคะ มาดู Android Auto ดีกว่า ตัวนี้ นี่ อันนี้คือของรถเลย แต่ถ้าแบบ Android Auto นี่ เราสามารถกดไปบ้านหรือกดไปที่ไหนก็ได้ อันนี้มินชอบอย่างหนึ่ง เพราะมันเชื่อมต่อกับ Google Map โดยเฉพาะค่ะ นี่นะ ได้ เรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองกันบ้างดีกว่า ในหน้าปัดหน้าจอนะคะ นี่ เราจะเห็นเลยว่าเราแบบ real time เราได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ อยู่ที่คนขับล้วนนะคะ บางทีรถมันดีก็จริง แต่ละการเหยียบของเราก็คือไม่ได้ช่วยเขาประหยัดก็ไม่ได้ประหยัดนะจ๊ะ อันนี้นะคะ ช่วยได้เยอะเลย อ่า นี่อัตราการสิ้นเปลืองค่ะ ของเล่นเยอะ ลูกเล่นเยอะมากนะ เอาจริง เออ ข้างนี้จำไว้ว่าเป็น Limit Control Cruise Control ส่วนด้านซ้ายมือจำไว้เลยว่าเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียง ปรับเสียงทั้งหมดนะคะ อ่า อยู่ตรงนี้ ไม่ยาก ไม่ยาก ใช้งานไม่ได้ยากอย่างที่คิด ทัศนวิสัยค่อนข้างที่จะดีนะคะ feel แบบเล็กๆกระทัดรัดใช้งานในเมืองอะไรอย่างเงี้ย อัตราเร่งก็ดีนะตัวเนี้ย อันนี้มินขับอยู่ในโหมด Comfort นะคะ แต่ถ้าอยากให้ประหยัดกว่านี้ แนะนำให้เลื่อนลงมานะเป็น Eco นะคะ Eco Mode ก็จะเข้า ก็จะเป็นสีเขียวๆ ก็จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะ ตรงนี้ ก็จะมีค่าเฉลี่ยให้แบบ Real Time นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ในหน้าจอตรงนี้เลย นี่ ระยะทางที่เราจะถึงบ้านอีกกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถกด Google Map ได้ สำหรับคนที่ขี้ลืมนะคะ ทางเทิงจำไม่ได้ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมาก Android Auto หรือ Apple CarPlay เนาะ เออ อีกเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่แบบเขาแถมมาให้ก็โอเคนะ ใช้คุ้มๆนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าแอร์เย็นเป่าหน้าไปปรับงี้นะคะ ก็จะแอร์ไม่ออก ปุ่มนี้ก็ไม่ออกละ อะไรเงี้ย อ่า แบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้ ปิดแอร์ เปิดแอร์นะคะ เออ ใช้งานไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เอาจริง เหยียบมาเลย ถึงเป็น Eco Mode ก็แบบไม่ได้อืด เออ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบ ถือว่าใช้ได้ ถ้าพูดถึงนะ อัตราเร่งอ่ะ ดี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ ได้เลยทีเดียว อ่าชะลอ อันนี้มินไม่ได้ตั้งไว้เพราะมินขี้เกียจเพราะเราแถวบ้านนะคะ อืม นี่ นอกเหนือจากนั้นนะคะ จริงๆอ่ะหลายคนอาจจะงงว่าข้างๆนี้คืออะไร ตรงข้างๆนี้คือเบรกมือนะคะ เบรกมือจะอยู่ตรงข้างพวงมาลัยนะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านขวามือ เบรกมือแล้วก็ไฟ ซึ่งเราปรับแบบออโต้ไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรละ ก็ ไฟก็จะออกอัตโนมัติ ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันมาก ส่วนเบรกมือเราก็เดินขึ้นดันลงง่ายๆแค่ตรงนี้เอง นี่ นะคะ เออ ดีอะ ใช้ได้เลย เสียงเงียบ มีแค่เสียงตอนเร่งเท่านั้นแหละ ที่แบบว่ามา นี่ แล้วถ้าเราอยากจะกดวิทยุ กดตรงนี้ก็ได้ อันนี้เราไม่ได้ต่อเน็ตไว้นะคะ กด Music Radio Music ก็จะเข้าในหน้าจอ YouTube Music ของเรา ถ้าเราต่อโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตไว้นะคะ นี่ หรือว่าเราอยากโทรศัพท์ กดเลยนะคะ โทรหาใครก็ได้ แมปมีหมดเลย ปุ่มมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วมือนะ กดใช้งานได้จริง อืม นี่นะคะ ประมาณนี้ นะ แอร์นะคะ หลายๆคนอาจจะงงซินนี่คืออะไรอะ เป็นแอร์นะคะ ซินสองข้างซ้ายขวาให้อุณหภูมิเท่ากัน เห็นปะ แอร์อุณหภูมิเท่ากันละ นะ ระบบตรงนี้ไม่ยาก แต่ระบบที่มีอยู่ตรงนี้แน่นมาก พูดเลย นะ ตรงนี้ นี่ แล้วเวลาจะถอยจอดนะคะ อย่างที่บอกคือชอบตรงนี้ เหยียบมันให้กดเบรก เบรกก่อน นี่กล้อง ที่ชัดมากแล้วก็มีเส้นให้กะระยะ เออ ได้นะตรงนี้นะคะ อ่า อ่ะ สมมุติเราจอดละ คันนี้นะคะ อย่างที่บอกเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ในราคาแค่เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ใน YouTube หรือว่า Facebook นะคะ อยากได้เบนซ์ในฝันสักคันนึง อ่ะ คันนี้ก็ดูใหม่ดีนะ มีคู่มือพร้อมเลยนะคะ คู่มือการใช้งานมีครบ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาให้ดูก่อน นี่นะ อยู่นี่นะ นี่ สามารถไปเปิดดูได้ใช้งานง่ายๆนะคะ หรือว่าสามารถสอบถามได้เราตลอด สอบถามเราได้ตลอดการใช้งานเลยสำหรับคันนี้นะคะ Mercedes-Benz เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี ราคาอยู่ที่แค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้มีส่วนลดพิเศษด้วยสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทางช่องทางออนไลน์ แค่แอดไลน์หาเรานะคะ แอด ไซน์ เค เอช โอ เอ็น ซี เอ็ม หรือโทรหามินที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง ถึง สอง ค่ะ